โอเคนะครับ ขึ้นยัง โอเคนะครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่นะครับเราจะมา แจกเกมหรือเรียกว่ารีวิวก็ได้นะครับ เป็นเกมแข่ง ไม่ใช่แข่งรถดิ เป็นเกม มอเตอร์ไซค์ครับ อ่าสายมันหลุด ไม่ใช่แข่งรถนะครับเป็นเกมมอเตอร์ไซค์แบบขี่หลบหลีกรถครับ แต่นี้ไม่ใช่ของธรรมดาครับ อันนี้เป็นของโปร โปร
ชาร์จไม่เข้าก็เลิกชาร์จได้แล้วลูก
เข้า ขอให้ด้วยครับสำหรับเสียงรบกวน โอเคเสียงมันก็จะเป็นนี้ เสียงมันจะดังหน่อย ลดเสียงกัน โอเค เท่านี้พอนะครับ โอเค จะได้ยินกัน คงไม่ได้ยินกันเลย โอเคสวัสดีครับ โล โล อ๋อ เครื่องแหลกมาก ตอนนี้ครับเครื่องแหลกมากเลยเครื่องแหลกอะ โอเค อันนี้ครับแบบโปร ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ เนี่ยดูเลยครับ ซื้อรถอะไรก็ได้แล้วแต่ น้องรถชอบรถท้ายครับ มันเท่ดี อันนี้เป็นของวันคริสต์มาสนะ นี่ครับมาเริ่มกันเลยเพิ่งโหลดไปเมื่อกี้นะครับเอามาแจกให้คุณผู้ชม แล้วก็จะมาเล่นให้ดูสักตาหนึ่ง นะครับแก้เบื่อ แล้วทุกวันพุธผมก็จะรีวิวเกมแล้วก็ รีวิวของไปด้วยไง รีวิวแอปด้วยนะครับ โอเค นี่ครับต้องหมุนหน้าจอไปด้วยนะครับ โอ้ กดตรงนี้ เนี่ย ข้างขวานะครับมันก็คือ เพิ่มเร่งครับเร่ง เหยียบคันเร่งอันนี้ก็คือรถ ข้างซ้ายคือรถนะครับ โอเค มันก็จะมีให้แต่ละด่านนะครับว่าให้ทำอะไร เฉียวอย่างนี้ก็ได้ นี่นี่ระดับเซียนโอ้โห เรียบร้อย มา แบบโป้ยแบบโป้ย รับรองมันแน่นอน เออเออ เออเอาเข้าไป คืนนี้เล่นตาแฉะแน่ เริ่มแหลกแล้วอู้ผ่านแล้วนะครับ นี่ครับผ่านก็จะขึ้นอย่างนี้ เสียงเท่เลยปะ โอเค แบบโปรนี้เดี๋ยวผมสอนโหลด นะ ไม่อะไรหรอก อืมสอนโหลด ยังไงดีวะ โอเคเดี๋ยวผมสอนโหลดคลิปหน้าครับ แต่ลิงก์อยู่ใต้ล่างครับ บางคนก็น่าจะรู้ครับโอเค สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ